แปลงร่าง เสกเจ้าให้เป็น ไดโนเสาร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องบีมจะมารีวิวอะไรครับ
อ่าเป็นช็อกโกแลตกูลิโก้ของดิสนีย์รูปซินเดอเรลล่า ยังไม่รู้เลยข้างในเป็นยังไงนะ แต่เห็นนี่มี มีบอกสี เป็นคงเป็นรูปแบบตรงนี้แหละ สีชมพูสีครีม อ้าว เดี๋ยวแกะกันเลย น้องบีมแกะไหม
แกะ
อ่ะแกะให้น้องบีมกินเลย
มันละลาย
อ๋อ มันละลาย เดี๋ยวเอาช้อนมาตักกินดีกว่า กินแบบไอติมโคนไปเลย
หอมไหม
หอม
เดี๋ยวให้แม่บีลงไปเอาช้อนมา เดี๋ยวเลย
หอมมาก
นี่ไง อ่ะ ตักออกมาก็เป็นแบบนี้
ถ้ามันไม่ละลายก็คือจะเป็นแบบรูปเหมือน่
อ่าใช
หูหมีอ่ะ
อ่า เป็นหูหมี
เนี่ยเป็นเหมือนหัวมันตรงเนี้ย
อ๋อ คงจะใช่ คงจะใช่ อ่ะ ให้บีมกินสิ
รสชาติมันเปรี้ยว
รสชาติมันเปรี้ยวๆแปลกๆนะคำเนี้ย
ใช่เหรอ
ดูดูช่องไหนมารสชาติมันเปรี้ยวๆ <laughs> วันนี้ป๊าป๊าเพิ่งเห็นน้องทุกใจรีวิวอมยิ้มอ่ะ น้องบีมพูดตามใช่หรือเปล่า บีมรสชาติเป็นไงบอกดีๆ เอาจริงๆ อร่อยไหม
อร่อย
หวานหรือเปรี้ยว
หวาน
อ่า <laughs> เมื่อกี้ใครบอกเปรี้ยว
ไปดูพี่ถูกใจมาสิ เขารีวิวกิน ขนมอะ โอ้โห ช็อกโกแลตสู้ตาย
กินเสร็จแล้วก็ต้องทำอะไรด้วยนะครับบีมน้องบีม
ต้องไปทำอะไรครับ กินช็อกโกแลตเสร็จ
ก่อนนอนต้องทำอะไร แปรงฟัน
แปลงร่าง เสกเจ้าให้เป็น ไดโนเสาร์
อยากกิน
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะน้องๆ อันนี้เดี๋ยวให้น้องบีมเขากินให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปแปรงฟันนะคะ
ใช่
ถ้าน้องๆกินขนมนะคะ ขนมหวานช็อกโกแลตอะไรก็ต้องอย่าลืมแปรงฟันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟันจะผุนะคะ ใช่ไหมครับ น้องบีม อย่าลืมอะไรครับ อย่าลืมกด ติดตามช่องน้องบีมด้วยนะคะ น้องบีมจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ
มาแล้ว
ใช่ปะครับ
บายบาย
บ๊ายบา
บูมมองกล้องดีๆสิ
ย บ๊ายบาย อย่างนี้ดิครับ
บายบาย
บ๊ายบายครั
ไปแล้วน้องบีมต้องไปก่อน
บ ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวกินเสร็จจะปาไปแปรงฟัน
อื้อหือ